กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะ ช่วงนี้ก่อนที่จะฟังเรื่องราวของฤกษ์งามยามดี ยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ค่ะ ส่วนใครต้องการตรวจสอบเฉพาะนะเลขบ้าน เลขทะเบียนรถ แล้วก็รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไม่ต้องระบุวันเดือนปีเกิดเข้ามานะคะ มากันที่ เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยค่ะ คุณสสิธร ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าสองสาม เวลาเกิดค่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีวันเสาร์ ถามโชคลาภแล้วก็เมื่อไหร่จะมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่การทำบุญด้วย
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างสามสิบห้านะครับ สามสิบ เกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่สามสิบหก นะสามสิบหกเต็ม นะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยหกหนึ่งเป็นคู่สมพลใช้ได้
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณปาริชาตินะคะ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ เวลาเกิด
จ้ะ
ตีสามครึ่ง ระบุว่าเป็นวันเสาร์ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ รับเชื่อมเหล็กแม่พิมพ์
จ้ะ อือฮึ วัน เอ๊ะยี่สิบเก้าธันวา
ธันวา สองห้าหนึ่งเจ็ด
ปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์นะครับรบกวนส่งเข้ามายืนยันว่าแปลงวันเข้ามาหรือเปล่าใช้วันสากลนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เลขทะเบียนรถ หกสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ
ถ้าหกสามก็เป็นคู่มิตรเสริมเรื่องรักแต่เจ็ดเจ็ดเนี่ยเสายกกำลังสองก็ความระทมทุกข์ภาระนะความเคร่งเครียดอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลขเจ็ดทั้งสองเลข
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณตาลนะคะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าสองเก้า เวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันจันทร์ ถามเรื่องงานและความรัก
ปัตตนิกาลีนะครับก็ ปีนี้เกณฑ์งานก็ความรักก็ถ้ามีคู่ให้ประคับประคองให้ดีนะครับถ้ายังโสดไม่ต้องรีบร้อนอยู่คนเดียวไปก่อน ส่วนในเรื่องของงาน แต่ว่าในแง่ของงานเนี่ยผมดูหลังวันเกิดนิดนึงแล้วกัน ย่างสามสิบ อาจจะต้องรับภาระบางอย่างที่ที่ไม่ถนัดที่ไม่ชอบแต่ก็ต้องทำ นะแล้วก็ต้องอดทนหน่อยเพราะว่าย่างสามสิบเอ็ดมันมีเกณฑ์ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญหลังวันเกิดเนี่ยให้คุณหาโอกาสไปทำฟันขูดหินปูนซะระวังอุบัติเหตุนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณพีระดลนะคะ สิบเก้า เมษายน สองห้าสองหก ค่ะ เวลาเกิด เวลาเกิดไม่ได้ให้มานะ รบกวนส่งเวลาเกิดเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ทะเบียนรถ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด
คู่หน้าดีเป็นราชาโชคแต่คู่หลังราหูทำลายอาทิตย์นะอยู่ไม่ติดที่สายตาความดันระบบเลือดความมั่นคงในเรื่องของอาชีพด้วยอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลขแปด
มอเตอร์ไซค์สี่หกค่ะ
อันนี้ดีฮะพุธศุกร์คือคู่ธาตุน้ำความสงบร่มเย็น
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหนึ่งสี่ เวลาเกิด สิบนาฬิกาสิบนาทีวันอาทิตย์ ถามคู่ครองแล้วก็โชคลาภ
ถ้าโสดอยู่คนเดียวเลยนะฮะปัตตนิกาลีแล้วก็สองปีเลยฮะเกณฑ์ความรักถ้ามีคู่เนี่ยประคองให้ดีช่วงนี้ หาโอกาสนะ ถ้าสะดวก และมีช่องทางในเรื่องของการทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ นะปีจรนี้หรือว่าถวายปัจจัยกับพระสงฆ์ที่อาพาธส่วนหลังวันเกิดได้ให้ชีวิตสัตว์เดือนละสิบสองตัว
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณธีรพงศ์เกิดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าสามห้า นะคะ เวลาเกิดเที่ยงคืน ห้าสิบ นาที ระบุว่าเป็นวันเสาร์ ลัคนาราศีอะไร จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ก็ยังเป็นคนวันศุกร์ในในทางโหราศาสตร์นะครับสุรินทร์ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษนะครับอย่างที่บอกว่าเมษก็หลายๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นและโดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหนึ่งห้า นะคะ เวลาเกิดเที่ยง เจ็ด นาทีวันอังคาร จะย้ายที่อยู่ ดีหรือเปล่า แล้วก็การเงินโชคลาภรวมไปถึงบุตรด้วย
ก็ปีนี้ถ้ามีเกณฑ์ถ้าได้ย้ายนะดีฮะแล้วก็จะได้สถานที่ใหม่ที่เราถูกใจที่เราพอใจ แล้วก็ มีความเป็นไปได้สูงฮะที่จะเป็นหมื่นหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการเงิน แต่การเงินนี่สิน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับในแง่ของสภาพคล่องแต่ดูทรงแล้วคงคงจะได้ทำธุรกรรมนะฮะของคุณเนี่ยมัน หลังจากทำ หลังจากดำเนินการแล้วนะก็ให้พยายามทำในเรื่องของของกิน นะจะตักบาตรถวายสังฆทานถวายสังฆทานสดนะถวายเพลพระก็ได้ตามแต่จังหวะแต่ในแง่ของการเสี่ยงโชคนั้นไม่เด่นจ้ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาเจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าสามเจ็ด นะคะ เวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีวันอาทิตย์ ปีนี้จะได้แต่งงานหรือเปล่า
ว้าวคำถามที่ท้าทาย รอให้เลยผ่านวันเกิดก่อนได้ไหมนะของขวัญวันเกิดที่ดีเลยแหละ ย่างยี่สิบสองนะครับ ถ้าไม่แต่งคือคำว่าแต่งงานเนี่ยถ้าจะเป็นสมัยโบราณคนเราจะใกล้ชิดผูกพันกันก็ต่อเมื่อมีพิธีการมั่นหมายแต่งงานแต่ปัจจุบันเนี้ยโครงสร้างความสัมพันธ์ในสังคมมันเปลี่ยนไปแต่เอาเป็นว่าอยากจะให้แต่งก็มีเกณฑ์นะแล้วก็เป็นไปได้ที่ว่าจะเลยครึ่งปีหลังไปสมหวังยินดีล่วงหน้าเลยฮะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณกุลปิยาพรนะคะ เกิดวันที่ สองตุลาคม
พฤษภา
สองห้าหนึ่งสอง เจ็ดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาวันพฤหัสบดี ก็ถามทะเบียนรถอย่างเดียวแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด
แต่มีตุลา มีตุลาเนี่ยนะมวย
สอง ตุลาคม สองห้าหนึ่งสอง
อ๋อไม่ใช่พฤษภาใช่ไหม
ค่ะอันนี้ถามทะเบียนรถ แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด ค่ะ
แปดหนึ่งก็สายตาความดันระบบเลือดในเรื่องของอาชีพนะแล้วก็เสาแล้วกำลังสองบาปประเคราะห์ทั้งนั้นเลยนะฮะชนะพระพุทธมนต์แตะที่เลขแปดแล้วก็เลขเจ็ด
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณณภัทรหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าสามศูนย์เวลาเกิดนะคะตีสามครึ่งระบุว่าเป็นวันอาทิตย์ปีนี้จะมีโอกาสมีรถยนต์หรือว่าต่อเติมบ้านหรือเปล่าแล้วก็ดวงชะตาปีนี้เป็นอย่างไร
หนึ่งพฤศจิกานะครับ อาจจะเป็นช่วงปลายปีนะสมหวังแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะเลือกทำอะไรสมหวังช่วงปลายปีห้าแปดนี้นะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะคุณรัฐพลสิบสามตุลาคมสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเวลาเกิดเที่ยงคืนหนึ่งนาทีระบุว่าเป็นวันอาทิตย์
จ้ะก็เป็นคนวันเสาร์
มีโชคลาภหรือเปล่า
เกณฑ์เสี่ยงโชคไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลยครับ
เอาละมาในส่วนของ email address กันบ้างนะคะคุณพัชรรัตน์เกิดวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองห้าสามศูนย์ค่ะเวลาเกิดเที่ยงสี่นาทีพุธกลางวัน
เป็นพุธกลางวัน
อยากมีรถมีบ้านเป็นของตัวเองนะจะมีโอกาสหรือเปล่าถ้ามีประมาณอายุเท่าไหร่
เข้าสามสิบเอ็ดเต็มนะสมหวังความจริงปีนี้ถ้าอยากจะได้ในระยะสั้นเนี่ยก็ต้องมองพวกมือสองเอามีพอจะมีความเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นผมผมจะรอในช่วงสามสิบเอ็ดเต็มตอนนั้นสมหวังได้ถูกใจ
เอาละฤกษ์งามยามดีวันมงคลกันบ้างค่ะ
ก็วันพฤหัสบดีนี้ก็สามารถประกอบการมงคลได้แต่ว่าอาคารนิโรธตกในผืนแผ่นดินนะครับก็หลีกเลี่ยงในเรื่องการขุดหลุมฝังเสาปลูกบ้านช่วงเวลาที่ดีที่สุด สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแต่พุธกลางคืนควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยจันทร์ที่สิบหกนะครับวันนี้ประกอบการมงคลได้ทุกประเภทฤกษ์ล่างมีดิถีที่ดีอย่างวันปลอดเป็นวันกลางๆนะครับคือปลอดทั้งดีและไม่ดีประกอบการมงคลได้กาลโยกก็เป็นวันอาทิตย์ดีซึ่งหมายถึงวันแห่งความเป็นใหญ่ถ้ามีสิ่งปลูกสร้างใดๆก็จะมั่นคงยั่งยืนสถาพรช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยพระฤหัสบดีที่ยี่สิบหกวันนี้เป็นวันสิทธิโชคนะครับเพียงแต่ว่าอัคคนิโรธตกในผืนแผ่นดินเช่นเดียวกันก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของการทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับพวกลงเสานะขุดหลุมฝังเสาปลูกบ้านเลี่ยงช่วงเวลาที่ดีที่สุด แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาแต่คนที่เกิดวันพุธกลางคืนควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้และปิดท้ายด้วยวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันมหาสิทธิโชคกะดิถีเรียงหมอนประกอบการมงคลได้ทุกประเภทครับ สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้
นะคะก็เป็นในส่วนของฤกษ์งามยามดีสำหรับเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะคะแล้วก็คุณผู้ชมเองนะคะที่อาจจะมีคำถามมีเรื่องราวต่างๆนอกจากส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาในรายการหรือว่าโทรเข้ามาลงทะเบียนแล้วนะคะก็สามารถส่งเป็นจดหมายหรือว่านะคะจะส่งมาทาง email address นะคะก็ส่งมาที่ miracle underscore ch at hotmail dot com รวมไปถึงในส่วนของเว็บบอร์ดด้วยนะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 miraclechanneltv dot com นั่นเอง แล้วก็ใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวของ Miracle Channel นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้เข้าไปกดถูกใจ เข้าไปคลิกไลค์กันนะคะ ที่ Facebook Fanpage Miracle Channel ที วี ค่ะ นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะ ของรายการทุกรายการของทาง Miracle Channel ได้นะ เข้าไปที่ YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลย Miracle Channel นะคะ แล้วก็เว้นวรรคคำว่า ที วี Thailand นี่เองนะ
ครับ
ก็จะสามารถรับชมรายการย้อนหลังรวมไปถึงอย่างรายการเปิดดวงสองราศีก็จะมีในส่วนคำพยากรณ์ให้ได้รับทราบกันด้วยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ฝากด้วยสำหรับใครที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้สำหรับพิธีแห่อัญเชิญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ยังสามารถที่จะเดินทางมารับเสื้อรวมไปถึงสติกเกอร์ได้นะคะ ที่กันตนาบางใหญ่หรือว่าที่ Miracle Channel ของเรานะคะ ก็เวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเท่านั้นนะคะแล้วก็คุณผู้ชมติดตามชมรายการได้นะ
จ้ะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาตรงค่ะ ก่อนจากไปฝากไว้สำหรับข้อคิดคติธรรม การทำผิดเกิดขึ้นกับทุกคน แต่การสำนึกตนเป็นเรื่องของบางคนที่คิดได้ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ